อ่ะสวัสดีครับ มายังโอเค ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำน้องๆนะครับ ในการเล่นจังหวะ one two เอ่อ zero one two step shooting นะครับ หรือว่าจังหวะเอ่อเก้าศูนย์หนึ่งสองนั่นเองนะครับ เป็นการเลี้ยงนะครับ แล้วก็ เก้าศูนย์หนึ่งสอง รับบอลเอ่อแล้วรวบบอลเข้ามือแล้วก็ยิงนะ นะครับ ซึ่งจังหวะแบบเนี้ยสมัยก่อนแล้วก็โหจาน traveling แน่นอนโดนจานเป่านะครับ แต่สมัยนี้อ่ามันสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ก็มีตัวอย่างเป็น คลิปคลิปหนึ่งนะครับ จากทางเมืองนอกครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้มีเกมมาแนะนำนะครับ ชื่อว่าเกม Kryptomon นะครับสำหรับใครที่ รู้แล้วหรือว่ายังไม่อยากฟังอะไรนะครับ คลิกลงทะเบียนนะครับ ลิงก์ลงทะเบียนอยู่ที่ description นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ หรือว่าในโพสต์ Facebook นะครับอ่าส่วนใครยังไม่รู้ว่า Kryptomon คืออะไรอ่ะเราจะมาเล่าให้ฟังกันแป๊บนึงก่อนนะครับ Kryptomon ก็คือเกมฟักไข่นั่นเองนะครับ เหมือนเกมโปเกมอนนะคล้ายๆพวกโปเกมอนนะ คือเราจะไม่ได้ไปจับไปจับโปเกมอนนะแต่เราเราจะ ได้ไข่มาคนละใบนะครับ เราก็ต้องเลี้ยงมันนะครับ ให้มันโตนะครับ ตอนนี้คืออยู่ในเฟสศูนย์นะครับ เฟสศูนย์ก็คือลงทะเบียน เฟสหนึ่งก็คือไข่จะเกิด Kryptomon Will Born เนี่ยมันจะเกิดนะครับ เราก็ต้องเลี้ยงดูให้อาหารอะไรว่าไปว่าไปต่างๆนานาตามที่เกมนะครับ แล้วเข้าสู่เฟสสองก็คือ fighting นะครับ คือเอามาสู้กันนั่นเองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยทาง Kryptomon เขาน่าจะจัด arena จัดลีกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ไปลงทะเบียนได้เลยนะครับ แค่คลิกไม่ต้องคลิกจอย Telegram นะ ไปคลิกตรงนี้ตรงลูกศรนี่ครับ เขาจะขึ้นว่า claim your นะครับเนี่ย get your free อ่า gen ศูนย์ Kryptomon นะครับ claim your ก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลนะครับ ก็คือ ก็คุณจะได้ลงทะเบียนนะครับ ยังเกมยังไม่ได้เริ่มเล่นกันเนาะ ให้ลงทะเบียนก่อนในเฟสศูนย์นะครับ ก็ คลิกไปลงทะเบียนได้ลิงก์ผมมีให้แล้วนะครับ อยู่ในคำบรรยายคลิปนะครับ หรือว่าในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ หรือว่าใน ตัวโพสต์ Facebook เองนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ เชิญชวนให้มาเล่นกันนะครับ ลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ แล้วมาสู้กันนะครับ ไป เริ่มนะ เห็นไหมครับ เลี้ยงมาครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เห็นไหม อ่า เห็นไหม ดูทีนะ จังหวะเขาเลี้ยงนะครับ เขาเลี้ยงด้วยมือซ้ายใช่ไหม เขาเลี้ยงแล้วเขา มันจะดูถ้าเรานับจริงๆมันก็คือหนึ่ง สอง สามใช่ป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่ง แล้วก็ สอง สามเห็นไหม อ่ะ ทีเนี้ย ในกติกาแบบใหม่เนี่ย ในเรื่องของจังหวะศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ย มันคือถ้าเรายังไม่จับบอลน่ะ บอลมันยังเลื้อยอยู่ในมือเขาเรียกว่า gliding นะครับ gliding ball บอลมันยังเลื้อยอยู่ในมือเนี่ย เราสามารถที่จะมี step จังหวะศูนย์ได้นะครับก็คือเรายังไม่เริ่มนับนั่นเองเขาก็เลยจะเรียกมันเป็นจังหวะศูนย์นะครับศูนย์แล้วก็พอรวบมาเข้ามือปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะเนี่ยจังหวะเห็นไหมเห็นไหมจังหวะนี้คือจังหวะศูนย์นะก้าวขาขวาใช่ไหมบอลยังเลื้อยอยู่ในมือเขายังไม่จับ บอลยังเลื้อยเพราะว่าเขาเพิ่งเลี้ยงมาบอลมันขึ้นมือเขา carry บอลเข้ามาในมืออยู่นะครับ ก็เป็นจังหวะศูนย์ใช่ไหม แล้วก็จับปุ๊บเป็นจังหวะหนึ่งและสองแบบนี้นะครับแล้วก็ ชูต นะทำคะแนน นะครับ อ่าลองเอาไปเล่นดูนะครับจังหวะนี้จังหวะศูนย์หนึ่งสองนะครับก็คือจังหวะนี้เล่นได้นะเล่นได้นะ step นี้เล่นได้นะถ้า ถ้ามีคนแบบว่าค้านอะไรเงี้ยลองเอาคลิปผมให้เขาดูก็ได้ นะครับเพราะว่าบอลมันยังเลื้อยอยู่ในมือนะครับอ่าให้ดูอีกทีนะ ดูอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่ง อ่าทีนี้ดูแบบ ไปศูนย์ จับแล้วหนึ่งสองเห็นไหม หนึ่งแล้วสองแล้วยิงไป นะ ส่วนมันจะลงไม่ลงเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของเราแหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ การเล่นจังหวะพอเรารวบเข้ามาแล้วหนึ่งสองเนี่ยมันทำได้แค่สองอย่างแล้วเพราะว่าบอลมันตายแล้วถูกไหมมันก็คือต้องชูต หรือส่งนะครับ แต่ดูแล้วการส่งมันจะสุ่มเสี่ยงนิดนึงก็คือศูนย์หนึ่งสองแล้วส่ง ไม่แน่ใจว่าถ้ากรรมการกระตุกก็อาจจะเป่านะ แต่ถ้าเล่นกันเองเนี่ยผมว่ามีเถียงกันแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับสำหรับ จังหวะ zero one two step shooting นะครับเดี๋ยวจะมีแบบอื่นๆตามมานะครับตอนนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ